รายการบอกเล่า 965 A Day in the Life ช่วง Healthy Talk
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะพบกับรายการบอกเล่า 965 เช่นเคยนะคะ ทุกวันศุกร์เวลาประมาณ 3 ทุ่ม ทั้งทาง FM 96.5 และ Facebook Live thinkingradio ค่ะ ตลอดเดือนนี้นะคะ ดิฉันฤดีมาปางพุฒิพงศ์และอาจารย์ศุภวุฒิสายเชื้อ นักเศรษฐศาสตร์การเงินที่สนใจเรื่องของสุขภาพอนามัย และการชะลอวัยเป็นพิเศษ ท่านศึกษามาอย่างหนักเกี่ยวกับงานวิจัยมากมาย เพื่อที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆ ง่ายๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้กับคุณผู้ฟังในคืนนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะท่ามกลางการระบาดที่ยังคงดำเนินต่อไปของโควิดสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยนอกเหนือจากการปฏิบัติตัวตามมาตรการต่างๆแล้ว เรื่องของความแข็งแรงของร่างกายนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้เรารอดไปได้นะคะ และวันนี้อาจารย์ก็จะมาบอกเล่าถึงอาจารย์บอกว่าวิธีที่ดีที่สุดด้วยนะคะ ในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราค่ะ ฟังชื่อหัวข้ออาจารย์แล้ว Born to Run มันยังไงคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณปูครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เหรอคะอาจารย์การวิ่ง
ก็แปลกนะครับ แปลกแต่จริงว่ามีงานวิจัยนะครับ
ค่ะ
พบว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่าส่วนตัวเองเนี่ยผมไปเจอหนังสือมีเพื่อนที่เป็น นัก คนที่ดูแลเรื่องกองทุนคนต่างชาติเขาเอาหนังสือมาให้ผมเล่มหนึ่งชื่อ Born to Run นะครับเขียนโดยคริสโตเฟอร์แมคดูเกิลเมื่อปี
ค่ะ
2009 อันเนี้ยเป็น คนที่เขียนเนี่ยเคยเป็นอดีตบรรณาธิการของรอยเตอร์สแล้วคนนี้เขาไปสนใจ ชนเผ่าหนึ่งชื่อทาราอูมาราเป็นชนเผ่าอยู่ที่เม็กซิโก
ค่ะ
แล้วชนเผ่าเนี่ยแปลกมากเลยนะครับ
ค่ะ
เขา ชอบวิ่ง
อืมค่ะ
แล้วเขาวิ่งไม่ได้ธรรมดานะครับ เขาวิ่ง ข้ามคืนเป็นร้อยกิโลเล่นๆกันนะ
อืม
วิ่งนะนึกภาพนะครับ โอเคเรากินข้าวเย็นเสร็จ6 โมงเช้าเราวิ่งไปถึงเช้าอีกวันหนึ่งไปถึงอีกภูเขาสองภูเขาเลย
วิ่งเล่น
นะครับแล้วก็คน หมู่บ้านกลุ่มนี้เป็นคนที่จริงๆแล้วยากจนมากรองเท้าก็ใช้นึกออกไหมครับ ใช้ยางรถยนต์เนี่ยตัดออกมาแล้วก็ทำเป็นเกียร์วิ่งเข้าไป แล้วก็อาหารก็ไม่มีอะไรกินหรอกส่วนใหญ่กินข้าวโพด แล้วก็ทำเบียร์ก็ทำเบียร์จากข้าวโพด แต่สุขภาพดีมากวิ่งได้ดีมากเลย ซึ่ง หนังสือเล่มนี้เขาก็ กล่าวกลับไปถึงงานวิจัยนะครับของ Professor Daniel Lieberman กับ Professor Dennis Bramble คนแรกเนี่ยเป็น อาจารย์อยู่ที่ Harvard อีกคนหนึ่งอยู่ที่มหาลัยยูทาห์ เขาบอกว่าปัญหาเป็นอย่างนี้ คุณปูครับ ภาพที่น่าสนใจในเชิงทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่เป็น anthropologist เนี่ยนะครับ คือพวกดูพวกโบราณพวกมนุษย์เราสมัยโบราณเป็นยังไงเนี่ย งานวิจัยออกมาตอนปี 2004 คำถามเขาถามง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน
ค่ะ
เขาบอกมนุษย์เราเนี่ย ประมาณ 2.6 ล้านปีที่แล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าเราเริ่มกิน เนื้อสัตว์
ค่ะ
2.6 ล้านปีที่แล้วนะครับ เรากินเนื้อสัตว์รู้เพราะอะไรเพราะว่าเข้าไปดูในถ้ำเนี่ยมีรอยที่ทุบหัวสัตว์นึกว่ามีกระดูกหัวของสัตว์อยู่ในถ้ำก็คือ
ค่ะ
แกะกระดูกสัตว์เนี่ยก็แกะกินเนื้อสัตว์
ค่ะมีเครื่องมืออยู่
นะครับ 2.6 ล้านปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ 2.6 ล้านปีแล้วเนี่ยสมองของเราใหญ่ขึ้นเวลากินเนื้อสัตว์เนี่ยจะทำให้มีโปรตีนเยอะแล้วโปรตีนนี้เลี้ยงให้สมองใหญ่
อืม
คราวนี้ประเด็นมันเป็นอย่างนี้ไงครับโอเคแสดงว่ามนุษย์เราเนี่ยกินเนื้ออย่างเป็นประจำ
ค่ะ
2.6 ล้านปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วกินเนื้อสัตว์สมองก็เลยใหญ่
ค่ะ
ถามว่า จับสัตว์ได้ยังไงตอนนั้นอ่ะตอนแรกผมก็อ๋อก็ง่ายดิสมองใหญ่เนี่ย แสดงว่าคุณฉลาดใช่ป่ะ
อืม
แสดงว่าคุณคิด หอกใช่ไหมคุณคิดธนูใช่ไหม
เครื่องมือค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยิงสัตว์ใช่ไหม ปรากฏว่างานวิจัยยืนยันนะครับ อาวุธชิ้นแรกที่มนุษย์ประดิษฐ์เนี่ยคือไม้ปลายแหลม เมื่อ 500,000 ปีที่แล้ว
อืม
ธนูเมื่อ 100,000 ปีที่แล้วหอกเมื่อ 20,000 ปีที่แล้ว
อืม
คำถามคือไอ้2 ล้านปีที่เป็นแกปนั่นน่ะแล้วคุณไม่มีอาวุธเลยอ่ะ
ค่ะ
คุณจับสัตว์มากินเนื้อมันได้ยังไง
ค่ะ
จริงไหมครับมันนึกไม่ออกไงมันจับไม่มีทางเพราะมนุษย์เราวิ่งช้า
ค่ะ
ไม่มีทางจับได้เลยแต่ทำไม เรากินเนื้อจนสมองโตเนี่ยมาตั้ง 2.6 ล้านปีที่แล้วทั้งที่ไม้ปลายแหลมที่ประดิษฐ์ครั้งแรกได้นี่มัน
ค่ะ
500,000 ปีที่แล้ว นะครับ คำตอบ ของ Professor Lieberman กับ Professor Bramble คือ มนุษย์เราเนี่ยวิ่งทนได้เก่งกว่าสัตว์ทุกชนิดในโลกนี้
อืม
นะครับแล้วเขาเชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยวิ่งกันเป็นกลุ่มแล้ววิ่งต้อนสัตว์ไป ต้อนไปหลายๆชั่วโมงจนกระทั่งสัตว์เนี่ย หายใจไม่ออกตาย ร้อนจนตายเลย
เหนื่อยตาย
เหนื่อยตายเลยนะครับแล้วเราก็แค่เดินก็เพียงเอาหินไปทุบหัวสัตว์ที่นอนเหนื่อยวิ่งไม่ออกแล้ว
อืมค่ะ
ฉะนั้นแกก็บอกว่าแกเนี่ยทฤษฎีของแกนี่คือว่ามนุษย์เราเนี่ย born to run เพราะว่าตอนที่เรารอดมาได้แล้วเราเป็นมนุษย์ที่สมองโตมาได้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราคิดค้นอาวุธได้นะ เพราะว่าเราวิ่งได้ดีกว่าวิ่งได้ทนกว่าสัตว์ทุกประเภทในโลกนี้โดยเฉพาะถ้าวิ่งเป็นทีมแล้ววิ่งอ้อมล้อมไปล้อมมาเนี่ยสัตว์ตัวไหนก็ไม่มีทางวิ่งได้เท่าเรานานเท่าเราโดยเฉพาะในช่วงที่อากาศร้อนสมัยก่อนท่านนึกภาพนะครับมนุษย์เราเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นที่แอฟริกาจำได้ไหมครับมนุษย์เราเนี่ยเกิดทั้งหมดที่แอฟริกาแล้วก็ตอนตรงนั้นก็คงมีแดดร้อนมากที่สุดที่หนึ่งเลย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ว่าประเด็นคืออย่างนี้ตรงกันข้ามเลยนะครับเวลามนุษย์เรา หัวใหญ่สมองใหญ่เนี่ย
ค่ะ
เป็นลบนะ เป็นลบนะ สำหรับตอนเมื่อ2 ล้านปีที่แล้วเพราะว่าพอหัวใหญ่เนี่ย คลอดยาก
อืมค่ะ
จริงไหมครับหัวใหญ่เวลาลูกคลอดเนี่ยคลอดเอาหัวลงก่อน ยิ่งหัวใหญ่ยิ่งคลอดยากแล้วก็มนุษย์เราเนี่ยถ้ากลับไปดูสถิติเนี่ย สมัยก่อนตอนที่ไม่มีวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ดีเนี่ย
ค่ะ
ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์แล้วคลอดนี่เสียชีวิต 20% นะครับ
เพราะคลอดยาก
1 ใน 5เลยนะ
อืม
คลอดยากคลอดออกมาแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยยังเลี้ยงนานด้วยจริงไหม
ค่ะ
เรานึกภาพเดี๋ยวเรานึกเคยดูหนัง
จะโต
National Geographic ไหมครับ
ค่ะ
พอยีราฟคลอดตุ้งออกมาเนี่ยอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็เดินได้
ใช่ค่ะ
มนุษย์เราเนี่ย คลอดแล้วกว่าจะเลี้ยงจนกระทั่งขึ้นไปยืนโตได้เนี่ย 7-8 ขวบเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าสัตว์อื่นเนี่ยแป๊บเดียวไม่กี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่ามีสมองโตเนี่ยนะครับอย่านึกว่าเป็นข้อบวกนะใน
ค่ะ
เมื่อ2 ล้านปีที่แล้วมันข้อลบด้วยซ้ำนะครับแต่ทำไมมนุษย์ถึงรอดมาได้เขาบอกรอดมาได้เพราะว่าเรา
ค่ะ
มีความสามารถในการวิ่งถามว่าทำไมถึงมีความสามารถในการวิ่งได้ดีกว่าสัตว์อื่น
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมนุษย์เรา ทั้งตัวเราเนี่ย เป็นระบบระบายความร้อนเวลาเราวิ่งแล้วเราร้อนแล้วเหงื่อเราออกเราก็ระบายความร้อนได้เร็ว
ค่ะ
กว่าเช่นสุนัขเราถึงว่าเราวิ่งกับสุนัขเรานะวิ่งวิ่งไปเรื่อยนะสุนัขเราเหนื่อยมากๆเนี่ยมันจะมีวิธีระบายความร้อนในวิธีเราคือระบายความผ่านลิ้นลิ้นก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่นึกภาพสิพื้นที่ของลิ้นเนี่ยมีอยู่นิดเดียว
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่ในกรณีของมนุษย์เราเนี่ยทั้งตัวเลยเป็นตัวระบายความร้อน แล้วก็สัตว์ต่างๆเวลาเขาวิ่งสี่ขาเนี่ย
ค่ะ
พื้นที่ที่โดนลมมันน้อยของเราพื้นที่โดนลมจะเยอะมากเพราะเราวิ่งต้านลมไปทั้งตัว
อืม
นะครับในขณะที่กันแดดที่ลงมาเนี่ยมันก็จะลงมาสู่บริเวณน้อยมากคือแค่หัว
อืม
แต่ว่าของสัตว์เนี่ยแดดจะโดนทั้งตัวแล้วเพราะฉะนั้นสัตว์จะร้อนกว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างนี่ก็ยกตัวอย่างต่างรวมทั้งกล้ามเนื้อบางอย่างของร่างกายของเราที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยกล้ามเนื้อที่ใหญ่สุดของมนุษย์เราคือกล้ามเนื้อที่ก้น เขาเรียกว่า
อืม
gluteus maximus
ค่ะ
แล้วกล้ามเนื้ออันเนี้ย ใช้เฉพาะตอนวิ่ง
อืม
คำถามคือเรามีกล้ามก้นทำไม นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ใช้สำหรับวิ่ง
ค่ะ
จริงอยู่ว่าสมัยใหม่ไม่ค่อยวิ่งแล้วถ้าใครสังเกตนะครับ ถ้าสังเกตดูให้ดีถ้าคุณปูสังเกตดูให้ดี
ค่ะ
คนที่วิ่งมาราธอนเป็นแชมเปี้ยนเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนก้นใหญ่หมดเลยลองนึกภาพสิครับกลับไปนึกดู นะครับถ้าผู้หญิงคนไหนอยากให้ก้นสวยเนี่ยไปวิ่งได้เลยนะครับรับรองก้นสวยเพราะว่ามันเป็นการออกกำลังกายก้น
แขกกำลังจะถาม <chuckles>
gluteus maximus คือส่วนกล้ามใหญ่ที่สุดของร่างกายคือตรงก้นตรงนั้น
ค่ะ
นะครับ ขาเราเนี่ยเมื่อเทียบแล้วค่อนข้างยาวเหมือนกับพวก เหมือนนกกระจอกเทศขามนุษย์เราสัดส่วนของเราเนี่ยคล้ายๆกับกระจอกเทศนกกระจอกเทศคือขายาวฉะนั้นขานี่ก็ทำไว้สำหรับวิ่งโดยเฉพาะแล้วก็
ค่ะ
ตรงหัวคอไหล่เนี่ยมีเอ็นเรียกว่า nuchal ligament ซึ่งทำให้เราวิ่งแล้วหัวเรานิ่งได้หัวเราไม่แกว่งคือเราร่างกายถูกดีไซน์ให้วิ่งเลย วิ่งไปตัวแกว่งได้แต่หัวจะไม่แกว่งนะครับช่วยให้วิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นต้นฉะนั้นนี่คือผลงานวิจัยของทาง Professor Daniel Lieberman กับของ Dennis Bramble ไงครับ
ค่ะ
งั้นก็เลยเล่าให้ฟังว่าสรีระของมนุษย์เราเนี่ย เราถูกสร้างมาเพื่อวิ่งเลยล่ะ นะครับโอเค กลับมาถามประเด็นที่เราคุยกันก่อนหน้าว่าอ้าวแต่หลายคนบอกกลัววิ่งแล้วเจ็บเข่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กลัววิ่งแล้วเจ็บหลังใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เรียนอย่างนี้นะครับสองส่วนอันที่หนึ่งส่วนตัวผมวิ่งมาแล้ว ประมาณ8ปี7ปีเกือบ8ปีแล้ว ตั้งแต่ตอนอายุ56ซึ่งก่อนหน้าอายุ56เนี่ยตอนนั้นแหละผมเจ็บหัวเข่า
ค่ะ
นิดหนึ่งแต่ว่าพอวิ่งไปเรื่อยๆตอนนี้เจ็บน้อยกว่าจริงๆแทบไม่เจ็บเลย นะครับแล้วช่วงระหว่างนี้เนี่ยผม วิ่งได้แน่ๆเลยทุกๆสัปดาห์ประมาณสัปดาห์ละ20กิโล
ค่ะ
มาตลอดเกือบ8ปี
ค่ะ
ฉะนั้น คำนวณเร็วๆปีหนึ่งมีอยู่52สัปดาห์ฉะนั้นผมวิ่งมาแล้ว 1,000 กิโลต่อปีแน่นอน
โอ้
มาแล้วประมาณ7ปีเกือบ8ปีก็เกือบ 8,000 กิโลอาจจะถึง 8,000 กิโลแล้ว
ค่ะ
ยืนยันนะครับหัวเข่าวันนี้ดีกว่าหัวเข่าวันนั้นนะครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแน่นอนนะคะคิดว่ามันต้องมีวิธีวิ่งที่ถูกต้องไม่งั้นมันอาจารย์จะไม่ รอดปลอดภัยเพราะว่าก็มีอีกหลายท่านเหมือนกันที่วิ่งแล้วเกิดปัญหาใช่ไหมคะอาจารย์ต้องเผยเคล็ดลับอันนี้แล้วล่ะค่ะ
จริงๆไม่ใช่เคล็ดลับเลยนะครับก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นก็พยายามไปเข้า YouTube แล้วก็พยายามอ่านข้อมูลต่างๆมีงานวิจัยมากมายเลย อันแรกที่ผมค้นพบพยายามค้นก่อนคือดูซิว่าคนวิ่งเนี่ยบาดเจ็บมากกว่าคนไม่วิ่งหรือเปล่าจริงไหมเราสิ่งแรกเราต้องดูก่อนคือเราต้องป้องกันตัวเองก่อน
ค่ะ
ก็บอกจริงๆว่าไม่มีข้อมูลที่พบว่ากลุ่มคนวิ่งกับกลุ่มคนไม่วิ่งเนี่ยคนวิ่งเนี่ยบาดเจ็บมากกว่าไม่มีนะครับยืนยันไม่มีตรงกันข้าม
ค่ะค่ะ
กลุ่มคนวิ่งเนี่ย สุขภาพดีกว่าคนไม่วิ่งแน่นอนรวมทั้ง เรื่องของกระดูกแล้วก็ทุกอย่างเลยแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังในรายละเอียดมีงานวิจัยสำคัญอันหนึ่งของมหาลัยสแตนฟอร์ดซึ่งยืนยันตรงนี้แต่ ดูแล้วไม่มีคราวนี้วิ่งยังไง
ค่ะอันนี้น่าสนใจ
ผมคิดว่าประเด็นหลักเนี่ยคือว่าต้องเข้าใจก่อนว่าเดินกับวิ่งต่างกันยังไง
ค่ะ
การเดินเนี่ย จะต้องมีเท้าใดเท้าหนึ่งอยู่บนพื้นดิน ใช่ไหมครับในการเดิน
ค่ะ
แต่การวิ่งเนี่ยจะมีช่วงหนึ่งที่ทั้งสองเท้าต้องลอยเหนืออากาศนั่นความต่างของวิ่งกับการเดินจะต่างกันแค่นี้นะครับ คือการวิ่งคือจะมีช่วงหนึ่งที่ตัว ลอยแล้วไม่มีเท้าทั้งสองข้างไม่มีข้างไหนเลยแตะดินนั่นแหละวิ่งกับเดินต่างกันตรงนั้นซึ่งจริงว่าเมื่อ
เหมือนกับกระโดด นะอาจารย์เหมือนกับกระโดดนะคะการเวลากระโดดเนี่ยเราจะเท้าลอยขึ้นมา
ครับ คือการวิ่งคล้ายๆกับกระโดดแต่เดินเนี่ยจะสังเกตว่าเดินทุกครั้งนะเวลาเดินเวลาบอกเราเดินเนี่ย
ค่ะ
เท้าหนึ่งจะอยู่บนดินอีกเท้าหนึ่งก็จะอยู่บนดินแล้วก็พอยกเท้าหนึ่งอีกเท้ายังอยู่เนี่ยนั่นคือเดินแต่วิ่งเนี่ยสองเท้าจะมีช่วงหนึ่งที่เท้าใดเท้าทั้งสองเท้าเนี่ยอยู่เหนือดินเนี่ยนะครับฉะนั้นถามว่าแรงกระแทกเพิ่มขึ้นไหมจริงเพิ่มขึ้นจริง
ค่ะ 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 ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือลงเท้าให้ดี
อืม
ตอนลงเท้าให้ดีแปลว่าอะไรอย่าลงเท้าแบบตะแคงให้ส้นเท้าลงแล้วมันส่งแรงกระแทกแล้วก็ขาเนี่ยตรงนึกออกไหมครับขา ตรงกระแทกหัวเข่าแล้วกระแทกขึ้นมาถึงต้นขาฉะนั้นอย่าลงเท้าแบบอย่างนี้
ค่ะ
แต่ต้องลงเท้าแบบให้มันลงตรงหนาสุดของเท้า แล้วหัวเข่าต้องงอมันจะได้
สปริง
ใช้ไอ้เส้น ร้อยหวายเนี่ยรับ Impact ไปจากข้างล่างแล้วหัวเข่าก็จะเด้งขึ้นมานิดนึงได้ฉะนั้นเวลาวิ่งเนี่ยต้องค่อยๆปรับตัวที่พูดเนี่ยมันอาจจะคนอาจจะนึกไม่ออกแต่ว่า จากประสบการณ์ผมถ้าค่อยๆวิ่งไปหลายๆปีเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าเราต้องลงเท้ายังไง นะครับให้ Impact น้อยที่สุดอันนั้นข้อที่หนึ่ง แล้วอันนี้ก็ไปค่อยๆปรับตัวได้ ไม่ได้จะถึงแบบโอ้โหพอวันที่หนึ่งพอวิ่ง10 กิโลไม่ใช่ไงครับ
ค่ะ
เริ่มต้นก็อาจจะวิ่งแค่100-200 เมตรก่อนแล้วผสมกันเดินแล้วก็วิ่งสักมากขึ้นไปเรื่อยๆใจเย็นๆเพราะว่าคุณได้วิ่งอีกหลายสิบปีถ้าทำดีๆ
ค่ะ
นะครับ ข้อที่สองเนี่ยก็คือ ยืนยันเลยนะครับว่า ไม่ต้องไปซื้อรองเท้าราคาแพงที่หนามากๆแล้วเขาบอกว่ากันกระแทกโน่นกันกระแทกนี่ผมไปซื้อมาเป็นสิบสิบคู่แล้วต้องขายทิ้งหมดเลยเพราะว่าไอ้รองเท้าที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างหนาโดยเขาอ้างว่ายิ่งหนายิ่งกันกระแทก
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ยิ่งหนาจะยิ่งหนัก พอหนักแล้วเนี่ยพอคุณเหนื่อยคุณจะลงเท้ามั่วแล้วคุณจะเจ็บหัวเข่า
อืมค่ะ
ตรงกันข้ามตอนนี้รองเท้าที่ผมใส่ จะเป็นรองเท้าที่เขาใช้คำว่า racing flat หรือเป็นรองเท้านักวิ่งมาราธอนหรือนักวิ่งเร็วไปเลยแล้ว พื้นจะบางมากแล้วจะเบาแล้วเราวิ่งรองเท้าเบาๆเนี่ย ลงไปเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเท้าลงพื้นยังไงแล้วลงให้ถูกต้องประสบการณ์ของผมคือ รองเท้าเนี่ยกลายเป็นว่าส้นบางแล้วเบาเนี่ยดีกว่ารองเท้าส้นหนาแล้วหนักแล้วอ้างว่ากันกระแทกไม่ได้กันกระแทก นะครับ
เดี๋ยวนี้มันมีอาจารย์ค่ะเดี๋ยวนี้มันมีรองเท้าที่มันเป็นโฟมที่เขาบอกว่ามันยืดหยุ่นได้อะไรประมาณนี้พอได้ไหมอาจารย์
ครับ ก็ได้นะครับก็ยืดหยุ่นได้ไม่ว่ากันแต่หนึ่งต้องเบาแล้วสองต้องอย่าหนามากไม่ใช่บอกโอ้โหบอกคุณเป็นโฟมแล้วคุณก็ซัดซะหนาเลยผมรับรองว่ามีงานวิจัยบอกว่า
โฟม
เวลามันยืดหยุ่นเนี่ยแล้วเท้าเราลงเนี่ยนะครับมันจะลงไม่เสถียร
ค่ะ
มันจะลงแล้วมันจะแกว่งเพราะความที่มันยืดหยุ่นใช่ไหมครับมันก็จะลงแบบไม่เสถียรทีนี้เราจะมีสัญชาตญาณเราเองว่าลงไม่เสถียรเนี่ยเราจะลงเท้าให้แรงไปอีกเพื่อให้มันเสถียร นึกออกไหมถ้ามัน
ค่ะ
นิ่มมากๆใช่ไหมมันก็จะลง แบบกลิ้งไม่นิ่ง
เอ๋
ร่างกายเราก็จะ compensate เนี่ยโดยการลงให้แรงขึ้นเพื่อให้มันนิ่ง
อืม
แล้วมันจะไม่ช่วย นะครับในงานวิจัยเนี่ยออกมาว่าเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเอา
ค่ะ
ที่มีโฟมรุ่นใหม่ที่ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีซึ่งช่วยกันกระแทก แล้วก็น้ำหนักเบาแต่ต้องขอยังไงก็ต้องขอให้บางเพื่อให้ลงแล้วเนี่ยเท้าเราลงรู้สึกเราแนบกับพื้นได้ดีจริงๆเลย
ค่ะ บางๆอาจารย์ค่ะ
จริงๆแล้วครับ
ค่ะคำว่าแนบกับพื้นนี่คือแนบทั้งเท้าหรือว่าแนบปลายเท้าเขาเหมือนกับเคยได้ยินว่าเขาบอกว่าให้กระแทกด้วยปลายเท้าที่พร้อมที่จะเด้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาไม่ได้ครับผมไม่ได้จะลงอย่างนั้นเขาจะวิ่งเร็วครับเราจะวิ่งให้ทนเราจะวิ่งให้นานเพราะฉะนั้นผมจะพยายามลงตรงกลางกลางเท้าตรงส่วนหนาสุดของกว้างสุดของเท้านึกออกไหมครับส่วนที่กว้างสุดของเท้าหลังนิ้วน่ะลงมาน่ะเพราะตรงนั้นจะเป็นตรงคือยิ่งพื้นที่มากเนี่ยคุณยิ่งกระจายแรงกระแทกมากเนี่ยเราต้องการกระจายแรงกระแทก
อ๋อ
ให้มากที่สุดฉะนั้นเราต้องลงส่วนที่กว้างที่สุดส่วนที่ใหญ่ที่สุดของเท้าซึ่งอยู่ข้างหลังปลายเท้าอยู่ข้างหลังปลายเท้านะครับย้ำนะครับก็ต้องลงแบบนั้น
ค่ะแต่ไม่ได้หมายถึงตรงทางเท้า
แล้วอย่าลืมว่าหัวเข่าอย่าตึงหัวเข่าอย่าชนให้มันกระแทกขึ้นมาบนหัวเข่าหัวเข่าต้องงอเพื่อให้ไม่กระแทก ตรงขึ้นมานึกภาพถ้าขาเป็นเส้นตรงแล้วก็ลงแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะกระแทกขึ้นมาถึง
ค่ะ
หัวเข่าขึ้นมาถึง ต้นขาซึ่งเราไม่ต้องการอันนั้นไงครับเราต้องการลงแบบ ให้มันนุ่มนุ่มนวลที่สุด แล้วเดี๋ยวลองวิ่งก็จะรู้สึกเองนะครับพอลงไปแล้วเนี่ยก็จะ
ค่ะ
ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆย้ำนะครับว่าเราต้องการจะวิ่งยาวๆวิ่งแบบ10-20 ปีเลยเราค่อยๆวิ่งถนอมตัวได้วิ่งบ้างหยุดบ้างไปก่อนได้แล้วก็ จริงๆเดิมทีผมเคยใช้รองเท้าที่เรียกว่าชื่อว่าไวแบรมไม่ทราบว่า คุณปูทราบไหมมันเป็นรองเท้าที่มีช่องสำหรับนิ้วเท้า5นิ้วเท้าเลยแล้วมันแทบจะไม่มีนึกออกไหมครับไม่มีไม่มีพื้นข้างล่างเลยเหมือนวิ่งเท้าเปล่า
ค่ะค่ะเคยเห็น
รองเท้าไวแบรมนะครับ
ที่นิ้วเท้ามันโผล่มาครบทุกนิ้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่ครับ งมากเลยอ่ะ ราคามันตั้ง
<laughs>
5,000 เนี่ย 4,000 กว่า 5,000 เนี่ยแต่วิ่งอันนั้นนะวิ่งดีที่สุดเลยผมวิ่งใช้อันนั้นมาประมาณสัก3คู่จนกระทั่งขาดหมดแล้วแล้วก็ตอนหลังยังไม่มีตังค์ซื้อเพราะมันแพงกว่ารองเท้าอื่นอยู่ค่อนข้างมากนะครับแต่รองเท้านั้นผมยังวิ่งได้สบายๆเลย 5-6 กิโลนะวิ่งได้สบายๆเลย
เอาอย่าง บ้านๆพอเหมาะพอเหมาะก็คือว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องแพงถึงขนาดนั้นแต่ขอให้เลือกเบาบางใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับแล้วก็ต้องเผื่อไว้นิดหนึ่งว่ายิ่งวิ่งมากๆเนี่ยเท้าเลยยิ่งบานยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับฉะนั้นผู้หญิงบางคนอาจจะไม่ชอบแต่ว่าผมวิ่งมาเนี่ย 7-8 ปีเนี่ยขนาดเท้าผมใหญ่ขึ้นประมาณ2ขนาดเลยนะครับ
โอ้เหรอคะสองไซส์เลยเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ2ไซส์เลยคือมันบานอ่ะทำไงได้อ่ะเนี่ยคือข้อเสียแน่นอนนะครับว่าเท้าจะบานแน่นอนเลยครับ
<chuckles> สรุปแล้วการวิ่งเนี่ยสิ่งที่จะบานขึ้นก็คือหนึ่งเท้าสองสะโพกใช่ไหมคะอาจารย์
แต่ครับสะโพกเนี่ยจะสะโพกได้ไปดูผมขอให้หลายท่านไปเปิด YouTube ดูนักวิ่งมาราธอนนะสะโพกทุกคนดูดีหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ลองไปดูสิครับ ยืนยันเลยครับพวกนี้เข้าสะโพกเพราะว่ากล้ามเนื้อตรงนั้นมันจะถูกออกกำลังกายอย่างมากมายเลยโดยเฉพาะนักวิ่งมาราธอนนะครับ คราวนี้ประเด็นสุดท้ายก็คือข้อมูลจริงเลยของงานวิจัยอันนี้เป็นงานวิจัยของ Professor James Fry ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับ สิ่งที่แกทำคือแกเอาเปรียบเทียบนะครับ คน ที่ มีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งแกเรียกว่า control คือกลุ่มของคนที่เป็นเข้าใจว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ในคณะ ของแกที่มหาลัยสแตนฟอร์ดนะครับ
ค่ะ
กับคนที่เป็น คนกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นนักวิ่งวิ่งมี สมาคมนักวิ่ง แล้วก็ตามสองกลุ่มนี้เลย 21 ปี ปี 1984 ถึง 2005 งานวิจัยนี้ยาว 21 ปีเลยนะครับ
ค่ะ
สองกลุ่มนี้เนี่ยคนอายุเฉลี่ยเริ่มต้น คนนักวิ่ง 58 ปี แล้วก็กลุ่ม control คือกลุ่มคนในมหาวิทยาลัยเนี่ยประมาณ 62 ปี นะครับ ก็ตามจนกระทั่งคนสองกลุ่มนี้อายุขึ้นไป 80 เลยนั่นแหละ
ค่ะ
ฉะนั้นนานมากเลยนะครับ แล้วเริ่มตั้งแต่อายุมากแล้วด้วยเนี่ย คนสองกลุ่มเนี่ย ไม่มีน้ำหนักเกิน ไม่ได้มีโรคประจำตัว เพราะว่า BMI คำนวณ BMI Body Mass Index เนี่ยอยู่ในเกณฑ์หมดเลย คือต่ำกว่า 25 หมดเลยนะครับ สำหรับนักวิ่งนี่ 22.9 สำหรับ Control 24.4
ค่ะ
นักวิ่งเนี่ยจะวิ่งเฉลี่ย ประมาณ 237 นาทีต่อสัปดาห์
ค่ะ
ต่อสัปดาห์วิ่งเยอะนะครับ
ค่ะ
237 นาทีเนี่ยคือว่าวิ่งตั้ง 4 ชั่วโมงจริงไหมครับ
อืมค่ะ
สัปดาห์ละ 4 ชั่วโมง
ค่ะ
กลุ่ม control นี่วิ่งแค่ 15 นาทีต่ออาทิตย์ก็คือแทบจะไม่ได้วิ่งเลย
ค่ะ
นะครับ ผ่านไป 20 ปีเนี่ย กลุ่มนักวิ่ง ยังวิ่งได้ทั้งที่อายุ 80 แล้วเนี่ย 76 นาทีต่อสัปดาห์โดยเฉลี่ย อันนี้สำหรับผมสำคัญมากว่าถ้าผมอายุ 80 แล้วผมยังวิ่งได้แสดงว่าผมเดินไปไหนก็ได้เราแข็งแรงไงครับเราถึงวิ่งได้ตั้ง ชั่วโมงกว่า ต่อสัปดาห์
ค่ะ ค่ะ
กลุ่ม control แน่นอนวิ่งไม่ได้แล้ว นะครับมันเหลือวิ่งเฉลี่ย 1 นาทีต่อสัปดาห์เท่านั้นเอง แต่ที่สำคัญคืออย่างนี้ครับเรื่องของ disability สัดส่วนของ คนที่เริ่มพิการเนี่ย สำหรับกลุ่ม control เนี่ย มีคนที่ไม่พิการเลยในแค่ 46% แต่กลุ่มนักวิ่งเนี่ย 62.3 เนี่ยยังไม่มี ข้อด้อยทางด้าน การ ใช้ร่างกายเลยคำว่าพิการนี่เขาใช้คำว่า disability ซึ่งไม่ได้หมายความว่าพิการแบบ คำว่าพิการนะครับ แต่ว่ายกตัวอย่างบอกว่าใส่เสื้อผ้าให้ตัวเองได้ยากขึ้น
ดูแล
อาบน้ำได้ยากขึ้น ก้มได้ยากขึ้นอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับเขาจะมีตัววัดหลาย
ค่ะ
ๆ ตัว แต่สำหรับ นักวิ่งเนี่ย 62.3% ไม่มี disability เลย แต่คนที่ไม่ได้วิ่งเนี่ย 46.2% นะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือในช่วง 21 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนักวิ่งเสียชีวิตไป 15% ไม่วิ่งเสียชีวิตไป 34% คุณลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ในกลุ่มของนักวิ่ง
ค่ะโอ้คนวิจัยนะ
นะครับก็ยกตัวอย่างให้ดูเอาแค่วิ่งอย่างเดียวผมไม่ได้พูดเรื่องอื่นเขาไม่สนใจเรื่องไลฟ์สไตล์คุณไปทำอะไรดูละเอาแค่เรื่องวิ่งอย่างเดียวเนี่ยคุณลดความเสี่ยงจากการตาย จากนักวิ่งเนี่ยเฉลี่ยตายไป 15% กับนักไม่วิ่งเนี่ย ตายไป 34% เลย
อืม
นะครับฉะนั้นอันเนี้ยไม่ต้องพูดเรื่องเมื่อวันก่อนเราพูดเรื่องกินอาหารพูดเรื่องโน่นเรื่องนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เอาแค่เรื่องวิ่งอย่างเดียวเลยเนี่ยนี่คือประโยชน์ถามว่า มียาวิเศษอะไรบ้างที่ให้ คุณได้ขนาดนี้ ผมว่าคิดว่าในตลาดไม่มีนะครับ
ค่ะ
สำหรับการ แค่วิ่งอย่างเดียวเนี่ยครับ
ค่ะเราดูแลตัวเองได้นะคะไม่ต้องพึ่งหมอไม่ต้องพึ่ง อะไรเลยเราก็สามารถที่จะชะลอวัยได้จริงๆแล้วอย่างที่อาจารย์บอกค่ะว่า การวิ่งทั้งหลายเนี่ยโหเขาอุตส่าห์ทำการวิจัยตั้ง20กว่าปีนี่เป็นความตั้งใจ มากๆเลยนะคะที่เพื่อที่จะพิสูจน์ให้เราได้ทราบว่าการวิ่งเนี่ยมันดีขนาดไหนยังไงจะว่าไปแล้วอ่ะอย่างที่เราคุยกันบ่อยๆนะคะอาจารย์เรื่องนี้ไม่ต้องรอให้ชราแล้วค่อยมาชะลอวัยนะคะสามารถที่จะทำได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทุกเพศทุกวัยเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ
คือบางท่านอาจจะยังไม่อยากวิ่งก็เดินก่อนก็ได้ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับก็ ค่อยๆเดินก่อนเดินสักวันละครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงให้เป็นทุกวันเลยนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็มีประโยชน์แต่ถ้าวิ่งได้ก็ยิ่งดีแล้วก็การวิ่งนี่แน่นอนว่ามันใช้พลังงานมากกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคำนวณเร็วๆนะครับเดิน1กิโลนะครับนี่คือข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเดิน1กิโลเนี่ยจะ
ค่ะ
เผาผลาญเพิ่มไปอีกประมาณ50แคลอรี่แต่ถ้าวิ่ง1กิโลนี่จะเผาผลาญประมาณ80แคลอรี่ นะครับไม่เยอะนะเผาผลาญไม่เยอะเลยนึกว่าเยอะนะไม่เยอะเพราะฉะนั้นอย่า
โอ้ย
วิ่ง5กิโลแล้วเข้าไปกินฟาสต์ฟู้ดเนี่ยรับรองคุณอ้วนขึ้นไม่ได้ผอมลงแน่นอนเพราะว่า วิ่งไป5กิโล5 8 40มันเผาผลาญไปแค่400แคลอรี่ดีไม่ดีกิน after you ไปถ้วยหนึ่งใหญ่ๆนี่ก็เกิน400แคลอรี่นะครับฉะนั้นก็ต้องระวังมากๆเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์คะวันนี้อาจารย์สุภวุฒิก็ได้มาเปิดโลกทัศน์เกี่ยวกับเรื่องของการวิ่งนะคะ Born to be Run ให้เราได้รับทราบในรายละเอียดเพื่อให้คุณผู้ฟังได้ไปปรับใช้กันนะคะการที่ร่างกายของเราจะแข็งแรงเพื่อที่จะให้ปลอดโรคปลอดภัยแล้วก็ชะลอวัยเนี่ยการวิ่งเนี่ย ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดวันพรุ่งนี้คุณผู้ฟังนอนหลับให้สบายคืนนี้นะคะแล้วก็ตื่นขึ้นมาทดลองนำเรื่องราวที่อาจารย์ได้ค้นคว้าศึกษามาลงไปปรับใช้ดูที่สำคัญที่อาจารย์ย้ำอยู่เสมอก็คือว่า ความตั้งใจแล้วก็วินัยของทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์สุภวุฒินะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะพบกับอาจารย์ในสัปดาห์หน้านะคะและเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะกลับมาพบกับคุณวิเชียรพงศธรนะคะประธานกรรมการกลุ่มบริษัทพรีเมียร์ผู้ที่ยืนหนึ่งในการทำธุรกิจเพื่อสังคมมีการเยียวยาทั้งร่างกายจิตใจยังไงให้ผ่องใสสุขภาพที่ดีทำได้ยังไงคุณวิเชียรจะมาเล่าให้เราฟังกันค่ะ
ขอบคุณครับ
สักครู่ค่ะ
รายการบอกเล่า965 A Day in the Life ช่วง Healthy Talk